สวัสดีครับวันนี้นะครับไอทิวจะพามาชมนะครับผมสถานที่ปีใหม่นะครับของบ้านถะโหล่โถ่ดากนะครับนี่ก็ประดับไฟสวยงามนะดูอ้าวฉายไปครับตากล้อง นอน อ๋อ มีทั้งตุ่มมีทั้งอะไรนะฮะ เด็กๆเฮ้ยอร่อยเปล่า อ่ะเงียบ เพราะมันยังไม่ได้กิน จะมีหม้อต้มแซ่บนะครับ นี่นี่นะอันนี้ก็ต้มเอง เป็นต้มเนื้อนะครับต้มเนื้อต้มเนื้อเปื่อย อ่ะมา ด้านนี้ก็จะเป็น พริกพริกแม่ยายนะครับนี่ตากไว้ สี่ห้าวันข้ามคืนข้ามวันไปเลย นะฮะเลยก็มีป้ายสวัสดีปีใหม่มีทีวีร้องเพลงนะครับมีลำโพงนี่โต๊ะยาว มีลูกโป่ง มีเครื่องดื่มทั้งหลายแหล่นะฮะนี่นี่มาเรามาดู ว่าเรามีอะไรบ้างนะฮะ มีกุ้งนะครับกุ้งกุ้ง หอยนะครับนี่ปลาเผาอันนี้ปลาเผาเอามาจากบ่อพี่เขย อันนี้อะไรอันนี้อะไร โอ้โห
เหลาเหลา
เหลาเหลาเหลา นี่ยังไม่คลุกน้ำอันนี้น้ำน้ำ นี่แล้วก็มีอะไรบ้าง
มีลูกชิ้นมีฟัน
ฮอทดอกลูกชิ้น อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
เฮ้
มันไม่อร่อยไงเพราะว่ามันยังไม่ได้กินไงมันรอพร้อมกันนะครับน้องๆแล้วก็มีลาบนี่ ลาบนะฮะลาบนี่ ก็จะมี ไฟประดับนะครับทุกคนนะเรามาดูนี่
ตัว
นี่ครับ
กินดีๆเนี่ยไม่ต้องเอาช้อน
นี่ ปูม้าปูม้าย่างนะครับผม ปูม้าย่างนะฮะก็ สวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทะโลโทดาทุกท่านนะครับผมอ่า ขอให้นะฮะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมีความสุขมากๆในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะครับแขกมานะฮะเดี๋ยวเราไม่ให้ดูยี่ห้อ
ไอ้ผู้ใหญ่
นี่แขกมานะฮะแขกมา นี่ก็เป็นพี่สาวนะครับแถวบ้านนะครับมาร่วมรับประทานด้วยนะครับมาเข้าดาวด้วยนะเออ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ทิวตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ